ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็น ประเพณีไทยๆนะครับสงกรานต์นะครับที่ NT สมาคมคมนาคมนะครับแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ พนักงานนะครับรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ เราจะได้รดน้ำดำหัวกันนะครับในเป็นประเพณีสงกรานต์วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ร้านครัวถั่วแระนะครับครัวถั่วแระได้มาจัดจำหน่ายอาหารซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครัวถั่วแระสูตรพิเศษครับไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นวันนี้เรามาจัดจำหน่ายที่นี่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านทานแล้วอย่าลืมยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับเป็นยาสีฟันที่ดีที่สุดเลยนะครับตอนนี้หาซื้อได้นะครับอย่าลืมก็แล้วกันนะครับเรียกใช้เรียกหาถั่วแระได้ครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะซื้อยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ กดไปที่ Official at ที อาร์ สี่ห้าหก นะครับท่านได้ใช้ยาสีฟันถั่วแระแน่ๆแต่ก็อย่าลืมติดตามนะครับเรื่องราวของ ถั่วแระพารวยสี่ห้าหก กดไปที่ถั่วแระพารวยสี่ห้าหกก็จะรู้เรื่องราว ของยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ ทุกเรื่องราวครับ
พี่ถั่วแระครับมาถึงที่แล้วพี่ต้องเข้าไปสักการะบูชาสักหน่อยดีไหมครับพี่ดีใจครับพี่มาผมถ่ายรูปไว้ให้ครับนี่ครับวันนี้นะครับนะ พี่ถั่วแระนะครับก็มาด้วยนะครับนี่สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่นะครับ วันนี้นะครับคุณถั่วแระมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหนะฮะได้รับเกียรติจาก NT นะครับมาร่วมงาน นะฮะวันนี้นะครับ รับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับวันนี้นะฮะคุณถั่วแระเชิญยิ้มนะครับมาร่วม สรงน้ำพระของ NT สองวันนี้นะครับนะฮะ
เอาเอาเพลงก่อนใช่ไหม
พี่ถั่วแระของเรานะครับ ขอ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่าน
ผมชื่อ
จง ดลบันดาลคุ้มครองให้ท่านนะฮะ
คุณแผนแบงค์ครับ
มีแต่ความสุขมีความเจริญนะครับขอบคุณมากนะครับนี่ครับที่ถั่วแระเชิญยิ้มของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
คุณแผนแบงค์ วันทองวันทอง
นะฮะวันนี้นะครับ เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะมาชมงานของ NT นะครับนะฮะ
เราทอง
ถั่วแระนะครับอ่าถ่ายรูปได้เลยครับถ่ายรูปได้เลยอ่าเชิญครับถ่ายรูปได้เลยครับพี่ถั่วแระมาครับวันนี้ได้ได้รับเกียรติมา ร่วมงานครับอ่าเชิญครับถ่ายรูปคู่เลยครับ วันนี้คุณถั่วแระเข้ามานะครับโอ้โหวันนี้อ่านี่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ได้รับเกียรติจากพี่ถั่วแระนะครับเชิญครับถ่ายรูปได้เลยครับได้เลย อ่ามามาครับ
อ่าโชว์ก่อนนะคุณเช้าแผนก่อนนะฮะ
วันนี้นะฮะได้รับเกียรติจากพี่ถั่วแระมาเอ่อ NT สองของเรานะครับ มาร่วมงาน สงกรานต์นะฮะวันนี้นะครับยินดีด้วยนะครับเนี่ยฮะตอนนี้ก็มี แฟนคลับนะครับ เริ่มมาทยอยมาถ่ายรูปได้นะครับเชิญนะครับถ่ายรูปกับพี่ถั่วแระได้เลยนะครับ
ครับก็ขอ
นะครับขอบคุณครับ
บอกกล่าวกันนิดนึงนะครับว่าวันนี้เป็นงานสงกรานต์ตามประเพณี
ครับเชิญเลยครับ ครับ
ของไทยเราถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่ NT แจ้งวัฒนะนะครับ NT แจ้งวัฒนะครับก็ถือว่านี่คือเรื่องราวของ
ครับผม ครับผม
โบราณจริงๆนะครับเดี๋ยวมีการรดน้ำดำหัวตอนนี้เราก็ส่งน้ำพระกันมาแล้วครับสำหรับก็ท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในปีใหม่ไทยเรานี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับผม ครับพวกเราขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
นี่เป็นบรรยากาศ ของเจ้าหน้าที่และพนักงานนะครับวันนี้เป็นวันสังสรรค์ที่ ใหญ่โตมากๆนะครับทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แม้กระทั่งผู้บริหารนะครับ ก็เป็นการรดน้ำดำหัวสงกรานต์นะครับ เป็นประเพณีของไทยๆนะครับ
อันนี้ใส่หน้ากากก่อน
ที่นี่คือ NT โทรคมนาคมแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ครัวถั่วแระได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์นะครับตอนนี้นะครับอยู่ตรงนี้เองร้านก๋วยเตี๋ยวครัวถั่วแระนะครับซึ่งกำลังกำลังจะบริการให้กับบรรดาพนักงานนะครับที่มาเข้าแถวรอกันยาวเหยียดเลยนะครับนี่ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับแต่ยังไม่ได้รับคำสั่งว่าให้เปิดทุกร้านนะครับยังมีร้านข้าวมันไก่ยังมีร้านขนมนมเนยอีกมากมายนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะให้ท่านได้รับทานนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครัวถั่วแระก็มาบริการถึงที่นี่เหมือนกันอันนี้มานานหรือยังครับท่านครับ นานไหมครับ กี่ชั่วโมงแล้วครับ
มาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ก็โทษโทษครัวถั่วแระไม่ได้นะ นี่ นี่ยืนยันครับยืนยันครับสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ นี่ลูกค้าบอกว่าแค่เปิดหม้อก็หอมแล้วนะครับ ชวนชิมชวนใช้มากๆนะครับอย่าลืมนะครับเราติดต่อประสานรับจัดงานนอกสถานที่ครับ